Hello 大家好，你好，สวัสดีครับวันนี้ Mr.Shing จะมีการถ่ายทอดคำหนึ่งพอดีลูกศิษย์ตอนที่อยู่ฮ่องกงณเวลานี้เนี่ยก็มาโทรมาถามนะครับว่าคำว่ากลับรถเนี่ยจะพูดยังไงกลับรถนะหรือว่า U turn นะครับภาษากวางตุ้งเรียกว่าไงครับคำว่ากลับรถนะครับภาษากวางตุ้งเราพูดคำว่า掉頭掉頭掉頭หมายถึงว่ารถที่กำลังไปข้างหน้าแล้วส่วนหัวนะครับก็คือจะหันไปอย่างนี้นั่นคือคำว่า掉頭นั่นเองครับ掉頭นะครับไม่จำเป็นต้องใช้กับรถอย่างเดียวนะครับบางทีเวลาเดินปุ๊บแล้ว掉頭นะครับก็คือกลับหลังหังกลับไปทางเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้คำว่า掉頭ได้นะครับสมมติเราต้องการบอกว่าเนี่ยรบกวนหน่อยครับช่วยกลับรถนะครับข้างหน้าอย่างเงี้ยจะพูดยังไงคำว่าข้างหน้าข้างหน้าเราพูดคำว่า前邊前邊ข้างหน้ากลับรถนะครับเราจะพูดคำว่า前邊掉頭前邊掉頭ถ้าบอกว่ารบกวนหน่อยนะครับกลับรถข้างหน้านะครับเราจะพูดคำว่า唔該前邊掉頭唔該前邊掉頭แต่ถ้าพูดให้มันธรรมชาติหน่อยนะครับบางคนอาจจะพูดแบบนี้แล้วก็บอกว่า唔該喺前邊掉頭唔該喺前邊掉頭คำว่าไหคำนี้นะครับไหคำนี้นะครับก็คือแปลว่าอยู่ที่นะครับสมมติเราบอกว่าฉันอยู่บ้านเราจะบอกว่า我喺屋企我喺屋企ฉันอยู่ที่บริษัทครับเราจะพูดยังไงบริษัทครับ公司公司อยู่ที่บริษัทเราพูดคำว่า喺公司喺公司ฉันอยู่ที่บริษัทครับเราจะบอกว่า我喺公司我喺公司อะไรประมาณนั้นครับดังนั้นถ้าเราต้องการพูดนะครับบอกว่าไอ้รบกวนหน่อยครับจอดรถที่ข้างหน้าหน่อยนะครับไม่ใช่จอดรถกลับรถไปข้างหน้าหน่อยนะครับเราจะพูดว่า唔該喺前邊掉頭唔該喺前邊掉頭ถ้าเราบอกว่าจอดรถจะพูดยังไงครับจอดรถจะพูดคำว่า泊車泊車แต่ต้องอธิบายนิดหนึ่งว่า泊車เหมือนภาษาอังกฤษว่า park park ที่แปลว่าจอดจอดแล้วแบบถาวรจอดเป็นระยะยาวนะครับดังนั้น泊車ก็คือเหมือนจอดนานๆนะครับจอดรถกับที่หนึ่งนานๆคือ泊車แต่ถ้าในกรณีที่บอกว่าแค่จอดเพื่อจะได้ออกจากรถแค่แป๊บเดียวเราจะบอกว่า停車停車สมมติเราบอกว่าจอดรถข้างหน้านะครับบอกรถแท็กซี่นะครับคนขับรถแท็กซี่เราจะบอกว่า唔該喺前邊停車唔該喺前邊停車แปลว่ารบกวนหน่อยนะครับจอดรถข้างหน้าหน่อยนะครับเพื่อจะได้ให้ตัวเองออกจากตัวรถนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ถ้า泊車คือจอดรถแบบถาวรสองคำไม่เหมือนกันนะครับ停車คือจอดชั่วคราว泊車คือจอดแล้วก็คือเหมือนจอดในลานจอดรถจอดเป็นระยะยาวเลยนะครับประมาณนี้นะครับย้อนกลับมาครับคำว่า掉頭นะครับ掉頭คำนี้ก็แปลว่ากลับรถหรือว่าเดินเดินอยู่แล้วก็กลับไปข้างหลังถูกไหมครับในทางนี้ ซึ่งคำว่า掉นะครับมันสามารถใช้หลายๆอย่างได้ เช่นคำว่าอะไรครับ掉垃圾掉垃圾垃圾แปลว่าขยะนะครับ掉垃圾掉垃圾แปลว่าทิ้งขยะนะครับ สมมติเราบอกว่าฉันไปทิ้งขยะเราจะพูดยังไง ฉันไปทิ้งขยะเราพูดว่า我去掉垃圾我去掉垃圾ถ้าเราบอกว่าเอ๊ะไปที่ไหนเพื่อทิ้งขยะล่ะคำว่าที่ไหนเราพูดคำว่า邊度邊度ไปที่ไหนเราพูดคำว่า去邊度ไปที่ไหนเพื่อทิ้งขยะนะครับเราจะบอกว่า去邊度掉垃圾去邊度掉垃圾เอ๊ะ Mr. Singh ไปที่ไหนทิ้งขยะมันไม่ใช่ภาษาไทยนี่ถูกต้องครับเพราะภาษาไทยส่วนใหญ่จะพูดคำว่าทิ้งขยะที่ไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่ภาษากวางตุ้งนะครับก็อาจจะมีแบบ pattern ไม่เหมือนภาษาไทยจะใช้คำว่าไปซะมากกว่านะครับดังนั้นนะครับ去邊度掉垃圾บางทีนะครับนักแปลอาจจะแปลได้ว่าทิ้งขยะที่ไหนประมาณนั้นนะครับสมมติเราบอกว่าไปที่โน่นเราจะพูดยังไงเราจะบอกว่า去嗰度去嗰度ไปที่นี่เราจะบอกว่า去依度去依度ไปที่ไหนแล้วก็จะพูดคำว่าถูกต้องแล้วนะครับนั่นก็คือ去邊度去邊度去邊度掉垃圾จึงแปลได้ว่าไปที่ไหนเพื่อทิ้งขยะนะครับสังเกตไหมครับว่าในภาษากวางตุ้งนะครับหนึ่งคำอาจจะมีหลากหลายความหมายซึ่งในภาษาจีนกลางก็ใช้แตกต่างกันนะฮะดังนั้นสำหรับผู้เรียนที่เราเรียกกันว่าเรียนภาษาจีนกลางหรือเป็นลูกศิษย์ของผมมาก่อนที่เรียนจีนกลางเนี่ยมันจะรู้อยู่แล้วว่าต้องแยกภาษาจีนกลางกับภาษากวางตุ้งออกจากกันนะครับเพราะ2ภาษานี้ไม่เหมือนกันนะครับขอย้ำนะครับต้องใช้ภาษาไทยช่วยถึงจะทำให้ภาษากวางตุ้งได้มีการก้าวหน้ามากขึ้นนะครับพูดถึงคำว่า垃圾垃圾แปลว่าขยะใช่ไหมครับดังนั้นนะครับถ้าเราบอกว่าถังขยะถังขยะเราจะพูดคำว่า垃圾桶垃圾桶桶แปลว่าถังนะครับ垃圾桶จึงแปลว่าถังขยะถ้าบอกว่าถังน้ำนะครับเราจะพูดคำว่า水桶水桶อะไรประมาณนั้นนะครับดังนั้นนะครับให้จำไว้ว่า垃圾桶นะครับก็คือถังขยะเนาะและถ้าถุงขยะจะพูดยังไงถุงขยะภาษากวางตุ้งเราพูดคำว่า垃圾袋垃圾袋ออกเสียงตอเต่านะครับ垃圾袋垃圾袋ถุงพลาสติกเราพูดยังไงถุงพลาสติกเราพูดคำว่า塑膠袋塑膠袋หรือพูดสั้นๆนะครับ膠袋膠袋ก็ได้นะครับย้อนกลับมาครับสมมติเราบอกว่าเนี่ยต้องการถามว่าไอ้ถังขยะอยู่ไหนถังขยะอยู่ไหนเราจะพูดยังไงถังขยะเราจะพูดคำว่า垃圾桶ถูกไหมถังขยะอยู่ไหนเราจะพูดคำว่า垃圾桶喺邊度垃圾桶喺邊度นะครับถ้าเราบอกว่าถังขยะอยู่ตรงนู้นเราจะพูดยังไงถังขยะอยู่ตรงนู้นเราจะพูดยังไงเราจะพูดว่า垃圾桶喺嗰度垃圾桶喺嗰度แต่ถ้าบอกว่าถังขยะอยู่ตรงนี้เราก็จะบอกว่า垃圾桶喺依度垃圾桶喺依度นั่นเองครับสังเกตนะครับว่าภาษากวางตุ้งนะครับมีความหลากหลายหลายอย่างใช่ไหมครับแล้วก็มองนะครับว่าหนึ่งคำนะครับก็คือความคิดของคนฮ่องกงคือหนึ่งคำภาษากวางตุ้งเนี่ยอาจจะสามารถลิงก์หลายความคิดได้ดังนั้นด้วยเหตุนี้ชาวกวางตุ้งหรือว่าชาวฮ่องกงกันเองเวลาใช้ภาษากวางตุ้งเนี่ยก็จะสามารถลิงก์ความคิดอย่างรวดเร็วไปได้ไกลมากนะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งมันจะบอกถึงชาวไทยที่เวลาเรียนภาษากวางตุ้งบอกว่าเวลาเรียนภาษากวางตุ้งนะต้องเรียนรู้อะไรครับเรียนรู้ถึงความคิดของเจ้าของภาษาเพื่อจะให้รู้ว่าเอ๊ะทำไมเขาพูดเร็วจังจริงๆสำหรับในความคิดของชาวกวางตุ้งเองหรือว่าชาวฮ่องกงกันเองเนี่ยภาษากวางตุ้งนะครับที่เขาพูดอยู่ตลอดทั่วๆไปก็คือเป็นความเร็วธรรมดานะครับเพียงแต่ว่าเนี่ยถ้าเราเข้าใจถึงว่าเอ๊ะเขาใช้ภาษาเป็นแบบนี้ในความคิดบ่อยๆก็ทำให้รู้ว่าเอ๊ะความคิดเขาไวๆมากก็เลยทำให้เราเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของภาษานั้นนั่นเองครับอย่าลืมนะครับอยากให้ภาษาตัวเองก้าวหน้ามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามภาษากวางตุ้งก็ตามให้จำไว้ว่าเวลาเรียนนะครับต้องเรียนรู้ถึงความคิดของคนที่เป็นเจ้าภาษาและก็วัฒนธรรมและประเพณีด้วยเพื่อให้ภาษาตัวเองนะครับมีการพัฒนาความคิดเราพัฒนาปุ๊บชีวิตของเราก็จะดีขึ้นครับโอเคเอาละวันนี้เพียงพอแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้า好啦，我哋今日到此為止，我哋下次再見啦，多謝大家，下次再見，拜拜。